โมชิโมจากสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาเรื่องคือสตาร์ที่ของผมด้วยนะครับถ้าอยากดูคลิปอย่างมีอรรถรสเนี่ยก็อย่าลืมเบิร์เนกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Roblox นะครับเอ้ยไม่ใช่ไหมครับ เอิ่มอะไรเนี่ย ผมไม่เจ็บนะ เอ๊ะวันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตลดราคานี่นะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ DAVAKUNG นะวันนี้เราก็อยู่กับไซตาด็อกนั่นเองครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นไซตาด็อกหนึ่งวันนะครับในโลกจริงนะคำสั่งของผมเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวาของท่านผู้ชมเลยนะครับจะมีอยู่สามอันนะครับที่ผมไม่เพิ่ม speed กับกระโดดมานี่คือมันมีเหตุผลอยู่อย่างหนึ่งครับ โอ้โห โอ้โหโหลดไม่ทันโหลดไม่ทัน เฮ้ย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 สูงไปแล้วสูงไปแล้วสูงไปแล้ว สูงไปแล้ว ถ้าเอาไปใช้จริงนี่จะใช้ชีวิตยังไงวะเนี่ย ก็นั่นแหละครับ คำสั่งของผมเนี่ยจะมีเอ่อตีเร็วแล้วก็ตีแรงแล้วก็อึดครับอึดหรือเปล่าไม่รู้จะไม่ได้ <laughs> เป็นโล่อะผมไม่รู้ งั้นเรามาทดสอบกันเลยนะครับเราไปเกิดที่ภูมิที่ดีนะไก่เอ๋ยลาก่อนไซโยนาระ ก็อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะหาที่อยู่ใหม่แล้วก็สร้างบ้านนะครับเพื่อกันพวกมอนนะครับ นี่ขุดเร็วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างที่เห็นครับโอเค หาที่อยู่ใหม่ไปโลด
อ้ายทำงานหนักเกินไป อยากกินไก่ทอดอ่ะ
มาดูของในตัวเราดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ จะไม่ทำอีกแล้วครับ และนี่ก็คือบ้านของผมที่ใช้เวลาสร้างสองวันในเกม
Triple kill!
อูมามิ บ้านแล้วก็สวยเหมือนกันนั่นเนี่ย อาจจะ <laughs> จะไม่ทำอีกแล้วครับขอลองอะไรหน่อย มาแล้ว ฉันจะกำราบแกเอง จังหวะนี้แหละนี่ไง ลืมใส่วันพัน มา Ender Dragon เอ๋ยจงมาให้ข้ากำราบสักนับบัดนี้ จะได้ไปดูเมต่อเร็ว ขอบคุณ ว้าว ไข่มังกรก็น่าสนใจ นี่ได้แล้ว ว้าว ไข่มังกร กลับดีกว่า กลับไปที่มืดเลย ผมอยากรู้อะไรอย่างหนึ่งนะ ถ้าผม ถ้าผมปรับให้มอนเนี่ย มันตีผมแบบ one punch ได้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ อ่าลองดู เป็น A เอ้ย ไม่ใช่ A ดิ E ป่ะวะจำไม่ได้ ปรับ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็มี one punch กันหมดแล้วขอปรับเป็น survival มาลองดูกันเลย อุ้ยเหี้ย เฮ้ย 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 แมงมุมนี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย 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 แมงมุม แมงมุม แมง เฮ้ย แมงมุมมา แมงมุมมา โอเค มีหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คลิปผมต่อไปนะครับ โอเค พบกันคลิปหน้าครับ บาย さよなら สีประสับใจผลนะครับ
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情線、ざれ言などは吐き捨てゆけとまだ止めないで。
งั้นเดี๋ยวเดินไปซื้อยาธาตุให้ยายสักขวด